รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการอุ่นใจใกล้หมอมาประจำทำหน้าที่เสนอเนื้อหาสาระที่น่ารู้น่าสนใจ แล้วก็ได้ประโยชน์ ที่ช่อง 9 MCOT HD นะครับ เรามีนัดกัน บ่ายโมง 40 นาทีวันจันทร์ถึงวันพุธ วันนี้ก็จะมีกรณีที่น่าสนใจมากเลยสำหรับในกรณีของการใช้เทคโนโลยีก้าวหน้าทันสมัยที่โรงพยาบาลธนบุรีนำมาบำบัดรักษาผู้ป่วยที่เจอปัญหาเรื่องอ่อนแรงที่ขานะครับ เดินจะลำบากตรงนี้ก็จะมีแพทย์หญิงมนทลีสุทธิธรรมนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นแพทย์ผู้ชำนาญการทางด้านของเวชศาสตร์ฟื้นฟูได้ใช้เทคโนโลยีก้าวหน้านี้แบบไหนอย่างไรกับผู้ป่วยที่เขาไปประสบปัญหาแล้วได้ผลอย่างไรหมอครับในเรื่องของโรคที่ทำให้แขนขาอ่อนแรงนี่มันมีอะไรบ้างครับ
ก็มีหลายโรคนะคะโรคที่ทำให้เกิดแขนขาอ่อนแรงเนี่ยก็มีทั้งหลอดเลือดสมองตีบเนาะแล้วก็ตัวไขสันหลังบาดเจ็บที่ส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะทำให้เกิดอาการขาอ่อนแรง
ครับ ครับ
ซะมากกว่านะคะความแตกต่างของสองโรคนี้ก็คือตัวหลอดเลือดสมองตีบส่วนใหญ่มันก็จะอ่อนแรงครึ่งซีกข้างใดข้างหนึ่ง
ข้างใดข้างหนึ่ง
ข้างใดข้างหนึ่ง
ครับ
ในขณะที่ตัวไขสันหลังบาดเจ็บเนี่ย ก็มักจะทำให้เกิดการอ่อนแรงในระดับที่ต่ำลงไปขึ้นอยู่กับระดับว่าเป็นตรงไหนค่ะ
ทีนี้ในเรื่องของการใช้ วิธีบำบัดรักษาก่อนหน้าที่จะมีถึงยุคนี้เนี่ยเขาใช้วิธีไหนกันครับแล้วได้ผลไหม
ส่วนใหญ่เราก็จะใช้แรงคนซะส่วนใหญ่เนาะก็จะใช้คนพยุงใช้นักกายภาพบำบัดในการช่วยพาฝึกเดิน
ฝึกเดิน ครับ
พยุงจะใช้1คน2คนก็แล้วแต่นะคะเมื่อก่อนก็จะใช้แต่แรงคนเพียงอย่างเดียว
ครับ
ในระยะถัดมาเราก็เริ่มมีการใช้พวกเครื่องมือบ้างนะคะเครื่องมือในเมื่อก่อนก็ สูงสุดและที่เมื่อก่อนใช้กันก็จะเป็นการห้อยตัวคนไข้
ครับ
นะคะโดยที่ใช้เขาเรียกว่าฮอยส์
คอย
เป็นตัวดึงคนไข้ขึ้นมาห้อยกับเพดาน
ครับ
สำหรับคนไข้ตัวใหญ่ๆก็ยากแล้วก็บางคนก็รู้สึกเจ็บ
ครับ
เพราะมันต้องมาห้อยรัดกับตัวเยอะหลังๆตอนหลังเนี้ยเราก็เลยมีเทคโนโลยีใหม่ที่นำเข้ามานะคะเป็นหุ่นยนต์ที่ช่วยในการฝึกเดิน
ครับ
นะคะซึ่งหุ่นยนต์ตัวนี้จะช่วยในการพยุงคนไข้ให้อยู่ในท่ายืนเหมือนกับฮอยส์เลยแต่ว่าเป็นการใส่ตัวหุ่นยนต์เนี่ยจะช่วยพยุงให้ขาทั้งสองข้างเนี่ยเหยียดตรงได้
และนอกจากที่จะ ใช้หุ่นยนต์ฝึกเดิน มีเทคโนโลยีอื่นควบคู่ไปด้วยไหมระหว่างที่เราให้การ ฟื้นฟูเขาด้วยหุ่นยนต์
อ๋อ มีค่ะที่นี่เนี่ย สำหรับเรื่องของการฝึกเดินเราก็จะใช้ตอนนี้เราใช้หุ่นยนต์ในการช่วยเนาะแล้วก็จะมีเรื่องของการฝึกการทรงตัว
อืม
ซึ่งก็เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งเหมือนกันในการที่จะช่วยให้เราเดินได้ดีนะคะสำหรับการฝึกการทรงตัวตอนนี้เรามีเครื่องเป็น
อืม
Computerized Balance Training
ครับ
นะคะเป็นการฝึกการทรงตัวด้วยระบบคอมพิวเตอร์
ครับ
นะคะตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยจะ analyze ประเมินให้เราทุกครั้งว่าเราเนี่ยมีความผิดปกติในแง่ไหนของการทรงตัวมากที่สุดแล้วเขาก็จะออกแบบโปรแกรมเกมที่ให้คนไข้เนี่ยเน้นการฝึกในเรื่องของการทรงตัวที่ผิดปกติในทิศทางที่ควรจะเป็น
อ๋อ
นะคะร่วมกับเราก็มีเครื่องหนึ่งก็คือเครื่องกระตุ้นแม่เหล็กไฟฟ้าที่สมองหรือว่า
อืม
TMS
ท่านผู้ชม ที่มีญาติพี่น้องญาติมิตรอะไรก็แล้วแต่นะครับเกิดปัญหาในเรื่องของขาอ่อนแรงนะครับหรือว่าเคยป่วยด้วยหลอดเลือดสมองมาแล้วเนี่ยนะครับจะแตกตีบตันก็สามารถที่จะฟื้นฟูได้ในกรณีที่เกิดปัญหา ขาข้างใดอ่อนแรงแล้วอาจจะการเกร็งเดินไม่ถนัดเดินไม่สะดวกอย่างนี้นะครับการฝึกเดินด้วยเวชศาสตร์ฟื้นฟูทันสมัยอย่างที่มีการใช้หุ่นยนต์ฝึกเดินเหมือนอย่างที่คุณหมอมนตรีเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับก็จะเป็นประโยชน์ช่วยให้คืนสู่มีโอกาสนะครับมีโอกาสคืนสู่การใช้ชีวิตประจำวันตามปกติได้เดี๋ยวคุณหมอจะพาไปดูครับว่าที่ห้องเวชศาสตร์ฟื้นฟูของโรงพยาบาลธนบุรีเนี่ยมีคนไข้ที่เขามาทดลองแล้วก็มาทดสอบการใช้หุ่นยนต์ฝึกเดินได้ผลอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูเรื่องนั้นกันนะครับคุณหมอครับ
คนไข้บางคนตอนเริ่มฝึกแรกๆจะมีความกลัวล้มอยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้วโดยเฉพาะในคนที่คนสูงอายุแล้วก็คนที่เคยมีโอกาสล้มมาก่อนคนที่อ่อนแรงพวกนี้จะรู้สึกกลัวล้มอยู่ในช่วงแรกๆอยู่แล้วนะคะเราต้องให้เขาชินกับเครื่องมือก่อน แล้วหลังจากที่ชินแล้วเนี่ยก็จะเริ่ม พอชินเขาก็จะเริ่ม มั่นใจมากขึ้นความกลัวล้มนี้มันก็จะหายไปเองก่อนที่เราจะเริ่มฝึกเดินนะคะก็จะเป็นการฝึกในเรื่องของการเตรียมกล้ามเนื้อก่อนนะคะฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อก็จะมีเรื่องของการ ฝึกขยับขาเตะขาเนาะลุกนั่งตัวเครื่องนี้เนี่ยก็จะมีความพิเศษอย่างเขาสามารถฝึกคนไข้ให้ฝึกท่าสควอตได้ซึ่งเป็นการฝึกเรื่องของแรงของกล้ามเนื้อสะโพกที่ใช้ที่เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งในการช่วยเรื่องของการทรงตัวด้วยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 6-10 ครั้งอันนี้ก็แล้วแต่คนไข้แต่ละคนที่ปรับตัวได้กับเครื่องมากน้อยขนาดไหนด้วยค่ะนะคะแต่ว่าคนไข้ก็จะเริ่มรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆในแต่ละครั้งที่ทำท่าของการก้าวเดินความถนัดของการก้าวเนี่ยดีขึ้นไหม นะคะเขาเริ่มมั่นใจขึ้นเราก็จะเริ่มให้เขาเนี่ยออกแรงด้วยตัวเองมากขึ้นใช้ความสามารถของหุ่นในการช่วยพยุงเนี่ยน้อยลงเรื่อยๆนะคะแล้วหลังจากนั้นพอครบส่วนใหญ่ก็ประมาณสัก10 ครั้งพอครบแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มถอดหุ่นแล้วก็ให้คนไข้เนี่ยเริ่มเดินด้วยตัวเองการอ่อนแรงสองข้างเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะประเมินตั้งแต่เรื่องของการทรงตัวด้วยเพราะเขาจะเสียกล้ามเนื้อการทรงตัวเยอะกว่าคนไข้ที่มีการอ่อนแรงครึ่งซีกนะคะอ่อนแรงครึ่งซีกเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นไม่เยอะมาก ส่วนใหญ่เนี่ยการทรงตัวจะแก้ไขได้ไวกว่า นะคะแต่ว่าคนไข้ที่เป็นลักษณะของการอ่อนแรงขาสองข้างแล้วเป็นในระดับที่ค่อนข้างสูงเนี่ยเราจะเริ่มดูตั้งแต่เรื่องของการทรงตัวก่อนว่าตอนนั่งทรงตัวเขาเป็นยังไงแต่จริงก็คล้ายๆกันค่ะคือดูตอนที่นั่งทรงตัวด้วยว่าทรงตัวเป็นไงบ้างตอนยืนเนี่ยรู้สึกทรงตัวได้ดีขึ้นไหมนะคะแล้วก็ตอนที่เดินเนี่ยระหว่างที่ก้าวเดินเนี่ยคนไข้รู้สึกว่าการทรงตัวระหว่างที่เดินการก้าวไปข้างหน้าการลงน้ำหนักแต่ละข้างเนี่ยดีขึ้นบ้างไหม นะคะพวกนี้เราจะถามคนไข้ก่อนทุกครั้ง นะคะก่อนที่เราจะทำแล้วก็ดูช่วงระหว่างการประเมินตอนที่ทำแล้วก็หลังทำว่าคนไข้รู้สึกยังไงบ้างแนะนำนะคะในกลุ่มคนไข้ที่มีเรื่องของความผิดปกติในเรื่องของการอ่อนแรงนะคะที่ต้องทำกายภาพบำบัดก็แนะนำให้ทำกายภาพบำบัดอย่างสม่ำเสมอกลุ่มพวกนี้สามารถเพิ่มความสามารถของคนไข้ได้แม้ว่าจะเป็นมานานแล้วก็ตามไม่แนะนำให้ทิ้งการทำกายภาพบำบัด มีโอกาสที่ยังฟื้นตัวได้ดีขึ้น
ค่ะอยู่ๆมันก็แบบขามันจะอ่อนแรงแล้วก็ปากมันก็จะเบี้ยวก็จะรู้ตัวว่าใช่แล้วอันเนี้ยสโตรกแน่ๆเลยก็จะโทรหาหลานหลานก็จะเรียกรถพยาบาลมาแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลพอหลังจากที่อาการมันคงที่แล้วก็ refer มารักษาตัวที่โรงพยาบาลธนบุรีต่อพอมาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยก็จะมีคุณหมอสองท่านที่ดูแลมีคุณหมอสันติคุณหมอสันตินี่จะดูแลเรื่องกายภาพก็จะบอกว่าอันนี้ให้ลองทำ robot ดูก็เลยสนใจอะไรก็ตามที่ทำให้เราเดินได้เนี่ยเราก็จะรู้สึกดีเดินครั้งแรกมันก็จะไม่ค่อย smooth นะคะพอหลังๆนี่รู้สึกดีขึ้นหลังจากที่เราปรับตัวเข้ากับ robot ได้มันก็จะทำให้เรารู้สึกเดินได้ดีขึ้นรู้สึกดีขึ้นเมื่อกำลังขาซ้ายเริ่มมาหน่อยๆเนี่ยค่ะก็อยากเดินได้ด้วยตัวเองนะคะอยากกลับไปเป็นเหมือนก่อนถ้าเราฝึกหนักๆก็น่าจะได้
บรรดาอุปกรณ์ก้าวหน้าทันสมัยที่ใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์เนี่ยนะครับอย่างเช่นหุ่นยนต์ช่วยฝึกเดินก็ดีหรือในเรื่องของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ช่วยในการทรงตัวก็ล้วนเป็นตัวที่มาช่วยเสริมในเรื่องของการพัฒนา สภาวะของผู้ป่วยที่เจอปัญหาขาอ่อนแรงจะสองข้างหรือข้างเดียวจากเหตุใดก็แล้วแต่ นี่ก็คือสิ่งที่โรงพยาบาลธนบุรีจำเป็นต้องจัดเตรียมเอาไว้ให้พร้อมในศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูของโรงพยาบาลธนบุรีครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอเวลาของเราหมดแล้วพบกันใหม่ในวันต่อไปนะครับ บ่ายโมง 40 นาทีที่ช่อง 9 MCOT HD แห่งนี้วันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ